พูดถึง C-Site Focus พิกัดข่าววันนี้นะครับเช้านี้ก็ชวนติดตามการทำงานของภาคพลเมืองนะครับในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าครับเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 ในจังหวัดเพชรบุรีครับที่ล่าสุดนะฮะได้มีการระดมล่ามอาสาครับเข้าไปช่วยงานด้านการสื่อสารกับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านครับติดตามเรื่องนี้กับคุณฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์นะครับ
ค่ะเรื่องการสื่อสารสำคัญมากเลยนะคะถึงวันนี้เขาย้อยที่เพชรบุรีสถานการณ์เนี่ยเรียกได้ว่ายังคุมไม่ได้ทั้งหมดปัญหาหลักๆก็คือไม่เข้าใจว่าคนที่ต้องกักตัวหรือว่าติดเชื้อเนี่ยเขาต้องการอะไรดังนั้นตรงนี้การจำกัดพื้นที่การระบาดก็เลยยิ่งยากขึ้นไปอีกค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-Site Focus พิกัดข่าวนะคะสถานการณ์โควิด -19 ที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีถึงวันนี้ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันแล้วก็กระจายขยายไปยังชุมชนในพื้นที่อย่างรวดเร็วนะคะสิ่งที่ทำได้ก็เลยมีหน่วยงานจากจังหวัดใกล้เคียงเป็นจังหวัดเป็นหน่วยงานที่เขามีประสบการณ์การรับมือโควิด -19 ระลอกก่อนเข้าไปช่วยหนุนเสริมภารกิจที่เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะลองชมภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นมีการปักหมุดรายงานจากทีมเจ้าหน้าที่ล่ามมูลนิธิรักไทย เป็นล่ามจากมูลนิธิรักไทยทั้งจากสมุทรสาครแล้วก็นครปฐมนะคะจับมือกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 5 ราชบุรีและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสะพังคือสะพังเนี่ยเป็นพื้นที่พิกัดของโรงงานแคลคอมแล้วก็พบแรงงานข้ามชาติติดเชื้อในจุดนั้นเยอะนะคะภาพนี้รายงานโดยคุณมินโซเลสค่ะ บอกว่าเขาเริ่มปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือที่เขาย้อยตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะหลักๆทำอะไรกันบ้างสำหรับทีมล่ามอาสากลุ่มนี้นะคะเขาไปช่วยอบรมอาสาสมัครสร้างล่ามในพื้นที่เรียกง่ายๆว่าพยายามที่จะขยายความสามารถของล่ามในพื้นที่เขาย้อยเพชรบุรีนะคะ ไปอบรมเรื่องของวิธีการโทรศัพท์แจ้งผลตรวจโควิด -19 กับแรงงานข้ามชาติการสอบสวนโรคผู้ใกล้ชิดคนที่จะเป็นล่ามอาสาต้องทำอย่างไรอันนี้แหละเป็นรูปแบบการอบรมที่เขาบอกเทคนิคกันนะคะไปจนถึงวิธีการปฏิบัติตัวในการอยู่ร่วมกับครอบครัวและชุมชนด้วยข้อมูลทั้งหมดนี้จำเป็นสำคัญต้องผ่านการอบรมค่ะ และหลังจากนี้ทางมูลนิธิรักไทยเดี๋ยวเขาจะกลับไปพื้นที่เขาย้อยอีกรอบนึงเพื่อจะจัดอบรมอาสาเฝ้าระวังประจำตึก คล้ายๆกับโมเดลที่สมุทรสาครนะคะซึ่งเป็นการดูแลแรงงานเพื่อนบ้านในหอพักชุมชนแรงงานสื่อสารให้เข้าใจกันมากขึ้นเพื่อจะได้ช่วยเหลืออย่างตรงจุดค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมไปกันที่วัดโพงามในพื้นที่เพชรบุรีจุดนั้นเขามีการตั้งฐานปฏิบัติการชื่อว่าเขาย้อยรอดเรารอดค่ะ เป็นทีมงานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามนะคะที่ไปทำงานพร้อมกับหน่วยกู้ภัยในชมรมกู้ภัยสว่างอีกกว่า10จังหวัดค่ะ ระดมสรรพกำลังกันเต็มที่นะคะเพื่อที่จะรับบริการรับส่งผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่เขาย้อย ส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลสนามแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายสักบาทเดียวค่ะ เพราะว่าภารกิจก็คือตอนนี้โรงพยาบาลเขาย้อยเองซึ่งตรงนั้นเป็นโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆเขามีเจ้าหน้าที่ไม่เยอะ คนที่มีกำลังมีหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญก็ต้องเข้าไปช่วยแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่พอเจ้าหน้าที่ไม่เยอะแต่ว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยต้องออกรับผู้ป่วยกว่า100คนทุกวันนะคะทำให้ไม่ทันกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นการสกัดกั้นโควิดในพื้นที่ตรงนี้ที่เขาย้อยความสำคัญก็คือต้องกั้นไม่ให้เชื้อเนี่ยมันกระจายไปยังที่อื่นๆนะคะก็เลยมีการระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเบญจธรรมจากสมุทรสงครามราชบุรีสมุทรสาครเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์เข้าไปช่วยภารกิจนี้ค่ะขนาดว่ามีกำลังเจ้าหน้าที่แต่ยังมีอุปสรรคค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดมีการปักหมุดรายงานจากคุณสิริวัฒน์คันธารสนะคะ ลองชมภาพของคุณสิริวัฒน์ที่รายงานเข้ามากันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นภาพภารกิจของเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชมที่รับส่ง คนที่เป็นผู้ป่วยในพื้นที่นะคะทีนี้คุณสิริวัฒน์บอกว่าถ้าต้องทำกันยาวๆซึ่งตรงนี้คาดการณ์ว่ายาวแน่ ก็ต้องการกำลังสนับสนุนจากคุณผู้ชมทางบ้านหรือคุณผู้ชมที่มีกำลังนะคะเพราะว่าภารกิจตรงนี้เนี่ยเขาต้องการเรื่องค่าน้ำมันบัตรเติมน้ำมันหรือว่า Full PPE คือชุด PPE แบบเต็มยศเนี่ยแหละค่ะสำหรับใช้ในการปฏิบัติภารกิจรับส่งผู้ป่วยโควิด -19 ประมาณสัก100 คนต่อวันนะคะดังนั้นตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นข่าวเห็นพละกำลังของเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มกันอย่างเต็มที่ในจุดนี้แล้วอยากจะช่วยเหลือติดต่อกันได้ค่ะที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามนะคะสามารถที่จะ inbox เข้าไปแล้วก็ช่วยเหลือได้ในสถานการณ์นี้ค่ะ